สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นมื้อแรกของวันนี้นะครับ ก็เรามาแวะกันที่ร้านสมทรงเป็ดย่างนะครับ แล้วก็ต่อด้วยแวะร้านกาแฟอินทนินนะฮะ เพื่อที่ว่าเราจะเดินทางไปไหว้พระขอพรนะครับ ที่วัดจุฬามณีอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาทานมื้อกลางวันกันที่ร้านเรือนวารีนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ แล้วก็อาหารรสชาติอร่อยด้วยนะครับ อันนี้จะถ่ายในส่วนของบรรยากาศให้ดูคร่าวๆนะครับ ส่วนในของเมนูแรกนะครับ ก็เขาเรียกว่าปลาทูซาเตียะนะครับ สดมากอร่อยมากนะครับ แล้วก็เมนูถัดมานะครับ จะเป็นแกงส้มไข่ปลาริวกิวนะครับ ต้องบอกว่าไข่ปลานี้สดหนึบอร่อยมากนะครับ กัดนี่คือแบบแตกในปากเลยนะฮะ อร่อยจริงๆนะครับ หนึบๆ เมนูถัดมานะครับ ก็จะเป็น อ่า ปูไข่นึ่งนะครับ น้ำจิ้มนี่คือต้องบอกว่าเด็ดสุดๆนะครับ แล้วก็สดสุดๆเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นทอดมันปลานะครับ ให้แบบให้เยอะมากนะครับ ชิ้นใหญ่มาก อ่า ส่วนเมนูนี้ก็จะเป็นปูนิ่มนะครับ และอันนี้จะเป็นในส่วนของปลาทูต้มมะนาวนะครับ สดอร่อยสุดๆนะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยชาชื่นใจชื่นใจชาตรามือนะครับ สวัสดีครับ